สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม นี่คือนอนเตยเว้ยอยู่ล่ะ คือ ฮะ คือนอนเสลยเตยเว้ยอยู่แท้ เอา ยกขายกแข้งอีกบัดเนี่ย ฮะ เอา คือยกตีนจั่งซั้นลูก นี่ คือยกตีนจั่งซั้น คือยกตีนจั่งซั้น สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดี ทูจ้าก่อน ทูจ้า ทูจ้า ทูจ้าเร็ว ทูจ้าเร็ว สวัสดีเด้อพี่ๆ น้องๆ ที่รักและคิดถึงทุกคนครับผม มื้อนี้มาเปิดคลิปโดยเน่เน่ครับผม นอนเสวยเต้ยเลย <laughs> เพิ่งตื่นครับผม เน่เน่เพิ่งตื่นบ่ลูกเด้อ สวัสดีค่ะ เน่เน่เพิ่งตื่น พี่ๆ น้องๆ ป้าๆ อาๆ เน่เน่เพิ่งตื่นค่ะ เน่เน่เพิ่งตื่น เน่เน่มาสวัสดี อย่าถีบขากล้องทีละลูก กล้องมันสั่น เอา ลูกข่อยมาสร้างเป็นพี่น้อง <laughs> เห็นกล้องถีบกล้องอีก แม่เพิ่นไปตลาดมาพี่น้อง ได้หยังมา เดี๋ยวเฮามารีวิวกันว่า แพรวาไปตลาดแต่ละมื้อ เพิ่นได้หยังมาสู่พี่สู่น้องกินแหน่เนาะ กะถิ่มเน่เน่ไว้กับตาหน่อยนี่ล่ะ มาเบิ่งกันครับ ว่าแพรวาได้หยังกิน มา
ซื้อใบกะเพรา
อะ
ใบ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มาเบิ่งได้หยังมาแหน่มื้อนี้
มื้อนี้เจ้าสิเฮ็ดหยังกินเฒ่า
มื้อนี้สิเฮ็ดอันไก่ต้มน้ำปลากับตำบักหุ่ง แล้วก็ยามสวยๆ ยามบ่ายๆ สิเฮ็ดก๋วยจั๊บจ้ะ เฮ็ดก๋วยจั๊บ อันนี้บ่ได้ซื้อ
ฮู้จักกับแม่ค้าบ่
แม่ค้าให้
บักหุ่ง บักแซว
ลาวว่าลาวไปเก็บมาแต่สวนลาวเอง ลาวก็เลยอันตอนแรกว่าสิซื้อใบกะเพรานำลาว ลาวเลยว่า เอา บ่ต้องซื้อดอก แม่ให้ แม่อันบ่ได้ซื้อเขามาดอก แม่เก็บมา ลาวว่า ลาวก็เลยให้
อู้ ผักบุ้งยอดงามๆ เลย
ลาวให้ ลาวว่าอันเขาอันนัดลาวมาเอา 3 กำ ลาวก็เลยอันมันเหลือมั้ง ลาวก็เลยว่าเอาไปกินแหน่ซั่น ได้กระเทียมจ้ะ
ต้นหอม
ต้นหอม ผักชี 5 บาทเด้อเนี่ยพี่น้อง 5 บาท อย่างละ 5 บาทจ้ะ
สะระนงสะระแหน่
จ้ะ
บักต้มบักแตงผัก
จ้ะ ผัก
แต่ว่าก็ซื้อ
ได้ไก่มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาต้มน้ำปลาจ้ะพี่น้อง
ไก่บ้านบ่
ไก่บ้านมาตัวหนึ่ง
ตัวจักบาท อุ้ย ตับ ตับ
<laughs> ไก่มันตั้งแต่ตายเลย
ตับหลุดออกเหรอ โอ้ยตับหลุดออก
โอ้ยเฮ็ดบาปกันแต่เว้ยมันตั้งแต่ตายก็บ่บอกกันเว้ย นี่บ่
เออ
ตัวจักบาทบ่
ตัวจักบาท
ตัวละ120 บาท
อืม
พี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้ รุดไปใช่ล่ะ
เห็นบ่ล่ะ
เบิดแล้วบ่
อืม
แล้วก็ได้ บักคุงมาให้ตาหน่อยตำจ้ะ
บักฮุ้งนี่ถุงละ10 บาทเลย
10 บาทนี่บ่เสียนี่
ได้ครบเครื่อง
นี่พี่น้องนี่ได้ครบเครื่องด้วยจ้ะ10 บาท
แต่ว่าแค่ว่าเอ้ยอันนี้โอ้ฮุ้งน้องท็อปเอามาฝาก
โอ้อันนี้น้องอัน มาตาเพชรบูรณ์ละจ้ะที่เอาบักขามหวานมาฝากละนี่เพิ่นเอาบักคุงมาให้บ่ล่ะ
อืม อืม กับผัก
พี่น้องกับผักกับอัน
บักนาว
กับบักนาวจ้ะ
อืม
เพิ่นเอามาให้เพิ่นเอามาฝากแล้วก็ได้อัน หมูยอได้อันเครื่องอันนี่ละโครงไก่เฮ็ดก๋วยจั๊บจ้ะพี่น้อง
ก๋วยจั๊บบ่
นี่จ้ะแล้วก็เส้นก๋วยจั๊บ
อืม อืม
เส้นก๋วยจั๊บแล้วก็นี่
นี่ที่ตาหน่อยบอก นี่แค่ว่าซื้อมาจังสี่พี่น้อง
มาไว้เฮ็ดก๋วยจั๊บจ้ะ
เครื่อง เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวเครื่องต้มก๋วยจั๊บ
จ้า
นี่มันจะเป็นห่อซะนี่
แล้ว
ห่อซะนี่
ก็ได้
อืม อ่ะ
ฟองน้ำล้างจานขนม
ขนมไปกินเล่น
แล้วก็แนวล้างขวดนมนี่ แนวล้างขวดนมนี่แล้วก็น้ำยาล้างขวดนมจ้ะ แล้วก็
ยัง
แนวใส่ห้องน้ำจ้ะพี่น้องแนวใส่อันในอัน
อืม
ในหยังวะ ในอัน
ชักโครก
แนวใส่ในชักโครกเห็นไหมจ๊ะให้มันหอม
อืม
แล้วก็ซันไลต์มีหยังดอกพี่น้องไม่ใช่ปลากระป๋อง
กะ
จ้ะขนม
ประมาณซ้ำนี้ไป แต่ละมื้อลางเที่ยก็กับข้าวเฮามีอยู่ในตู้เย็นก็ไปซื้อผักซื้อหญ้าพี่น้อง
คัน มือใดมันนั่น มือใดมันซื้อหนัก
อืม
หนักหนักแน่เฮาก็มื้อนู้นเฮาก็เบาๆ
อืม
เพราะว่าในตู้เย็นเฮามีหยังแน่เฮาก็กินอันนั้นไปก่อน
เพิ่น อืม ก็สิได้ซื้อส่วนผักส่วนหญ้า
แต่ว่าผักนี่ต้องซื้อซุมื้อ
อืม
เพราะว่าผักเฮาเอาสดๆแหมจ้ะแต่ว่าอันพวกอัน
ครับ
หมูเห็ดเป็ดไก่นี่เฮาบ่ซื้อซุมื้อ คือจั่งผักเนี่ย5
อืม
บาท10 บาทเนี่ยเฮาต้องซื้อซุมื้อพี่น้องเพราะว่าที่มากินเหี่ยวๆมันก็
หมู แต่ว่าแพรว่าก็ซื้อหมูมาใส่ตู้เย็นไว้
หมูนี่บ่ขาดตู้เย็นจ้ะพี่โอ๊ยลืมบ่ลืม
อืม
ปวดพี่น้อง
อิหยัง
กุ้งจ้า
โอ
กุ้งเต้นเนี่ยพี่น้อง
้กุ้งเต้นเดี๋ยว
เนี่ยจ้ะ ลืมขวด กุ้งเสี่ยวมาเฮ็ดกุ้งเต้นจ้ะโอ้เสี่ยวมาอันก้อยเป็นหวานนี่เอาบักกูดมาตะบ้านยาสิก้อยจ้ะ
อืม
สิก้อยกุ้งกินกับอันตำบักหุ่ง
แม่น
เพียพี่น้อง ใหญ่กว่าหนาอีกอะ ใหญ่กว่าใหญ่ซ้ำนี่เลย
อืม
ใหญ่ซ้ำนี่เลย เพิ่นเอามาฝากกับเพชรบูรณ์ นี่ละจ้ะพี่น้องได้
กับข้าวบ้านเฮามันก็ถูกๆเนาะ
จ้า
ก็บ่แพง
5บาท 10บาทแต่ว่าอันนี้ได้มาฟรี
เพราะว่ารู้จักกับแม่ค้า
รู้จักกับแม่ค้าแม่ค้าก็เลย อัน แม่ค้าก็เลยให้
ไก่ บ้านก็ตัวละ100
120อันนี้ไปขอซื้อเขานำร้านไก่
120
ตอนแรกอันเขาเฮ็ดแพ็คถุงไว้ถุงละโลที่ไหนบุแล้วบอกว่าข้อยกินบ่เบิดดอกอันให้ข้อยแหน่จัก5บาทเพิ่นก็เลยให้5บาทพี่น้อง
กินบ่หมด
อันบ้านเฮาน่ะขอซื้อนำกัน ขอซื้อนำกันได้พี่น้องขอแบบ
อ่ะ บักฮุ่งเนี่ยถ้าตำได้โคกใหญ่โคกหนึ่งหุ่น10บาท
แม่นอิ่มเลย
มีทั้งบักนาว บักกอกบักพริกบักเขือครบสุดเลย
แม่นจ้ะ
ขาดแต่ปลาแดกกับผงชูรส นี่10 บาท
นี่ข่อยสิเอาใส่ตู้ไว้ก่อน
ครับ อ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามแพรวาพาแซ่บมื้อนี้แพรวาพาทัวร์
มื้อนี้สิเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่กินจ้ะ
อ่ะคอยติดตามนะพี่น้องเนาะ
จ้า
กะ เดี๋ยวให้เตรียมของเตรียมหยังก่อน
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีครับ
บักกูดเฮาเนาะ
ได้กูดอยู่
บ่หน่วยมันแล้ว
เอาคอยเอามาแล้วบ่
ข่อยเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วข่อยสิก้อยให้กิน
โอเค ไปก่อนสวัสดีครับ
ชุดหม้อหูฝาแก้ว5ใบ5ขนาดเซ็ตนี้เผาเนี่ย 1,990 บาทแต่ให้ฟรีต้องเป็น 100 สายแรกเท่านั้นครับ
ทำอะไร ทำอะไร อันนั้นมันตีนนั่นน่ะเนี่ย
ตรงนี้มาดูกันชัดๆเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเป็นซึ้งแบบเก่าครับจะมีรู ด้านล่าง แต่ของเราเป็นซึ้งที่มีรูด้านข้างครับหม้อนึ่ง
ลูกข่อยวันนี้พี่น้อง
แก้วแบบนี้ที่ทนความร้อนมองเห็นอาหารที่อยู่ชั้นแรก
ลูกข่อยคือมันเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอาเดี๋ยว
ที่คอยทำให้อาหาร สุกครับคุณผู้ชม
มันคือเอาขึ้นได้
คุณสามารถทำเมนูนึ่งที่มีน้ำได้ไม่ว่าจะเป็นปลากระพงนึ่งมะนาวรสชาติจัดจ้านถึงใจ
เอ้ย
น้ำเครื่องเทศ
กินตีนเจ้าของละลูกข่อย
ข้อจำกัดของการ
ขี้ดื้อแห้ง
ครับ
หมานี่ อ่ะ ไป ฮ้อนบ่ อย่าโซ่เสียอย่าโซ่เสียไปกันครับพี่น้อง